เดินทางมาถึงคู่เอก ผู้นำรายการครับ ฝั่งแดงนี่รุ่งตะวันวินอุบล น้ำเงินในเจนรบชูตีบะหมี่เกี๊ยวครับ ก็อย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้นะครับเรามีหมอลำเรื่องต่อกรนะครับที่นี่อีกหนึ่งคืนนะครับในช่วงกลางวันพวกเราก็มาทำบุญร่วมกันได้ ต่อเนื่องเลยนะครับส่วนพิธี พระราชทานเพลิงจะประกอบพิธี ในวันที่ 19นะครับ19คืน 19 นี้ก็มีภาพยนตร์นะครับให้ท่านได้ชมฟรีเช่นกัน ส่วนฝั่งน้ำเงินนี่ก็แฟนมวย เคยเห็นเคยชมในจอตู้มาครับถือว่าคู่นี้เป็นเอกใหญ่ครับ66 กิโล อาวุธหนักแรงครับต้องมาดูครับ ดูมวยใหญ่ครับ เอกใหญ่เอกนำรายการครับ รุ่งตะวันเจนรบ เร็วครับนี่ถือว่าเป็น มวยที่ผ่านเวทีเมืองกรุงมาทั้งคู่ มีแฟนคลับแฟนมวยรอดูรอชมครับ
เขาจะเลือกหัวหมู
ยกที่หนึ่งของรุ่งตะวันกับเจนรบครับ
ผลไม้ 3,000 แม่นบ่ ยาง 3 พวง แม่น 3,000 มีเครื่องดื่มนำ แม่นบ่ ค่าปั่นหัวหมู
ได้แต่อย่าคิดนานครับ แฟนมวยรอดูครับ ขวามาครับ นี่ทางด้านรุ่งตะวัน จบยกที่ 1 ครับ ครับ คู่ต่อไปแลมโบ้ก้องภพลงตัวที่ 4,000
แต่ว่าที่นี่ครับ เกิดในบ้านนี้ ที่หาไว้ ใส่กันเหมือนกัน
ก็ 3-1 ก็สิลองดู
ยกที่ 2 ครับ ยก 1 ดูกันมาแล้ว ยกนี้ต้องโชว์นะครับ นี่เราเป็นมวยเอก แฟนมวยได้ดูได้ชมอาวุธมวยเลยครับ ออกซ้ายครับ ของทางด้านรุ่งตะวัน ขวาเติมมาเหมือนกันครับ เจนรบ เจนรบน้ำเงิน รุ่งตะวันแดง จังหวะหวดขวาคืนครับ ขวาบน ติดบังครับยังบังยังกันได้ยกที่สอง
เตะการข้อรถทำเตะการข้อรถตัวไล่
ไปที่พับในทีหนึ่งครับ รุ่งตะวัน ต่อล่างคืนมาเหมือนกันครับเจนรบ ทางด้านเจนรบ
คือบักลิ้น
ยกที่สองแล้วครับ
นะส่งมวยนะมาด
ออกไม่ออกครับจังหวะจะบังของทางด้าน เจนรบ
เอ้แม่การข้อไปอย่างข้อการยาวกว่า
ยังไม่มีจังหวะที่จะเติม รุ่งตะวันวินอุบลฝั่งแดงครับน้ำเงินนี่เจนรบชูจีป้อมมีเกี้ยว ยกที่สองครับ ต่อไปเป็นแลมโบ้กับก้องภพนะครับ 4,000 บาทคู่ต่อไป โอ้แม่หวดมาจังหวะนี้
กูมวยเตะฟรีกันมันกูนี่กูปาบเลยถึงนำขึ้น เออน่ะถึงยังก็สร้าง
เดินแข้งขวาครับทางด้านเจนรบ หมัดกับแข้ง จบยกที่สองครับ
3-1ก็ต่อเก็บเลย
แสนชัยวัดจานแสนชัยครับมวยกับหมอลำ13 เมษายนนะครับบัตร100เช่นกันครับ ยกสามแล้วครับ โอ้ จังหวะนี้ดิ ถ้าหนาถ้าชงลึก ถ้าลึกถ้าชงหนากว่านี้นิดนึงโอ้ย ยกสามแล้วครับท่าน ถึงจังหวะถึงเวลาที่ต้องโชว์ต้องฉายต้องออกแล้วครับ รุ่งตะวัน เดินรบถีบซ้ายนำครับ
ที่พายามันแม่
พับนอกมาทีหนึ่งครับรุ่งตะวัน เดินหน้าเดินเร็วครับ โอ้ มาดูครับมีหนึ่งนับแล้วครับท่าทางจะสู้กันหนักแล้วครับจากนี้ไป โอ้โหจังหวะพลาดครับเมื่อสักครู่ เขาไปหนึ่งนับจะเอาคืนเหมือนกัน คนละทีครับ เดินรอบขวา ซ้ายสูงครับจังหวะนี้ ถีบด้วยขวาเหมือนกันครับถีบขวามาเดินรบ รุ่งตะวันเดินเร็วเดินหน้าเดินเข้าหาครับ แม่หนึ่งคนละที เอาเลย หัวเต็มข้อเต็มที่เต็มเหนียวเลยครับ โอ้ย แม่ อาจเสียวครับอาวุธมวยนี่ชุด โอ้ประเภทไฟสูงทั้งคู่แหละครับ โอ้จังหวะกดมา แยกกันครับแยกกัน กลางเวที ยกสามเริ่มยกที่สามครับ
มันแทงมันเต็มปาก
ปอบมวลครับกับกองทบสิทธิ์ปองเกณฑ์
แลมโบ้นั่นดูบักทองลาบ
และกับปิดที่ หงเบ้งเพชรนับเอกครับ
เตือน เตะแต่ในเตะขัด
ต่อไปเป็นยกที่สี่ครับ ยกสามนี่มีหนึ่งนับครับเกิดขึ้น
เตะการข้อกันสายกว่าสายกว่าเลยวะ
ยกสี่ครับเดินทางมาถึงรุ่งตะวันกับเจนนบยกที่สี่ บวกครับ บวกนะ ยกนี้ โอ้ย แม่เสียบเข้า
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
เพราะว่ามันจะคนแทงหน้า มันว่า
รถแทงหน้ายัง